อย่าพูด ว่าเป็นเพราะกรรมเป็นไปตามกรรม ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมกรรมของเราไม่ใช่ สิ่งตรงกันข้ามกับกรรมก็คือธรรมไง มีกรรมที่ไหนเอาธรรมไปที่นั่น นี่ใครว่ามีกรรมตอนนี้เนี่ยเอาธรรมเข้าไป จงเปลี่ยนกรรมให้เป็นธรรม แล้วลงมือเพียรกระทำ กรรมนั้นจะเป็นธรรม เมื่อเป็นธรรมก็เป็นบุญบารมีเบิกบานขึ้นทันที แต่เราจมปากไง เอาแล้วแต่วาสนา แล้วแต่กรรมไม่ได้ เราเป็นพุทธบุตรปฏิญาณตนแล้วไม่ใช่หรือ อย่าปล่อยให้เป็นไปตามกรรม จงเปลี่ยนกรรมให้เป็นธรรมแล้วลงมือปฏิบัติธรรม ท่านจะได้หลุด รอดพ้นจากกรรมนั้น สว่างไหมวันนี้เกิดด้วยสติเกิดด้วยปัญญาไหม ง่ายไหม ทุกอย่างไม่มีสิ่งใดหนักใจใช่ไหม เพราะมันไม่เที่ยงไง ดูตัวเองมีปัญหาสิ่งใด วันนี้ได้ฟังธรรมะจากพระคุณเจ้า พอเข้าอกเข้าใจ ก็จงน้อมเอาสติปัญญานี้ ไปแก้ปัญหาโดยเร็ว ส่วนตัวของเรา เราย่อมรู้ พระอาจารย์ไม่สามารถจะไปร่วงรู้จิตใจของใครได้ เพราะปัญหาแต่ละคน แตกต่างกัน หนักเบาไม่เท่ากัน แต่นั่นเป็นเรื่องธรรมดา จงเอาปัญญาเข้าไปแก้ปัญหาของตน จัดสรรตนเองนะ รีบเร่งเลยให้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ให้วางลงปลงได้ ให้เกิดความสว่างไสวให้เบาเบิกบาน ให้บุญบารมีเพิ่มขึ้น ต้องวัดผล ด้วยตนเอง เราทั้งหลายเป็นทั้งครู เป็นทั้งนักเรียน เป็นทั้งคนทำข้อสอบ เป็นทั้งคนตรวจข้อสอบ และเป็นผู้รับผลในการสอบ พระคุณเจ้า เป็นแค่เพียงผู้บอกผู้ชี้แนวทาง ผู้ดึงธรรมะจากพระศาสดานำธรรมะจากพระศาสดาเนี่ยมาบอกต่อ ดังกับนำแสงสว่างมาให้ แล้วแต่เราแล้วล่ะ ว่าจะเอาไปส่องที่ไหนมุมใดของหัวใจ ของชีวิตที่มันมืดที่มันไม่สว่าง จงเอาไปแก้ปัญหาในจุดนั้นที่นั้นก่อน ค่อยเคลียร์ไปทีละจุดทีละจุดแก้ไปทีละอย่าง จงจำไว้ว่ามีกรรมเกิดกรรมก็มีธรรมเป็นเครื่องแก้ มีมืดก็มีสว่าง ลูกพระศาสดาไม่มีสิ่งใดขัดข้อง